สมชัยเตรียมบุกกกต.หลังตีตกคำร้องรวมไทยสร้างชาติขนคนมาประชุม วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2566 นายสมชัยศรีสุทธิยากร ประธานยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนนโยบายพรรคเสรีรวมไทยและอดีตกรรมการการเลือกตั้งกกต.โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวดังนี้ กกต.ปัดตกคำร้องรวมไทยสร้างชาติขนคนมาประชุม แจกเสื้อแจกหมวกมหรสพปราศัยหยาบคาย คุณวีระสมความคิดได้รับหนังสือแจ้งจากกกต.ผมไม่ได้แจ้งว่าคำร้องที่ร้องไปเมื่อวันที่ 19 มกราคม 2566 และจะรอคำตอบใน 1 เดือนมิฉะนั้นจะแจ้งความดำเนินคดีฐานละเว้นนั้น กกต.พิจารณาแล้วเห็นว่าไม่ควรรับไว้พิจารณา จดหมายราชการที่อ่านยากบอกว่ามันไม่เข้าหลักข้อ 22 วรรค 4 ข้อ 23 วรรค 1 ข้อ 27 วรรค 1 และข้อ 27 วรรค 2 ของระเบียบกกต.ว่าด้วยการสืบสวนไต่สวนและวินิจฉัยชี้ขาด พ.ศ. 2561 แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 2 พ.ศ. 2563 อ่านแล้วจะรู้ไหมว่าเพราะอะไร แถมหากไปค้นระเบียบกกต.ฉบับปี 2561 ยังถูกเอาออกจากเว็บไซต์ของกกต.แล้วอีก ยังเหลือแต่ฉบับที่ 2 ที่แก้ไขซึ่งไม่มีข้อกฎหมายที่อ้างอีก แต่เมื่อหาระเบียบมาอ่านจนได้ก็รู้ว่าที่ตีตกเพราะเหตุ 2 ประการคือ 1. หลักฐานเลื่อนลอยไม่มีวันเวลาสถานที่บุคคลหลักฐานที่ชัดเจน 2. ผู้ร้องไม่มีสิทธิ์ร้องเพราะไม่ใช่ผู้มีส่วนได้เสีย เป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในเขตนั้น คนทั่วไปหรือนักร้องรายวัน พอได้จดหมายก็คงเลิกแต่ไม่ใช่วีระและสมชัยเพราะอ่านกฎหมายรู้เรื่องและรู้ทัน และยังมีเมตตาให้ท่านเลขากกต.ได้เตรียมตัวหาคำตอบ วันศุกร์ที่ 3 มีนาคม 2566 เวลา 11 นาฬิกา ผมจะขอเข้าพบท่านเลขาธิการกกต.ให้โอกาสท่านชี้แจงว่าเหตุผลที่ไม่รับคืออะไร หากสิ่งที่ผมร้องนั้นไม่ขัดกับข้อกฎหมายที่ท่านยกเป็นเหตุปฏิเสธคำร้องกกต. 7 คนที่ลงมติปฏิเสธคำร้อง เตรียมรับภัยพิบัติที่ตามมาจากการลงมติแบบไม่ถูกต้องด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆจากพวกเรา Around Thailand นะคะ